มันห่อนแดด แดด
บุญคุณพ่อแม่มากแท้เสียจริง เลี้ยงลูกชายหญิง ตั้งแต่เล็ก จนใหญ่ คอยอุ้มโอเป็นร่มโพ
บ้านเฮ้ย
ร่มใจ
คือไปนั่งไกลกันเถอะ
ลูกหญิงลูกชายจงตั้งใจแทน
ที่จานจาน
ว่าผมจะกล่าวเป็นเรื่องราวย่อๆ
ไปที่ละเอาไป
เออพี่เอาผู้สารมานั่งออกมา
โอ้ยว่านั่งไก่อาจารย์เลยล่ะ
คือยังไงคือห่อนบ่
ว่าผม
เออเนี่ยรถสงพระอาจารย์ชอบใช่ไหม
ครับ อาน้ำน้ำเกลือสบู่น้ำ
ที่ใจการุณ ทั้งสองคนนี้คือผู้มีพระคุณ
มาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวสิเขียนให้ดูดิ
เรามา เป็นลูกผู้ชายจงตั้งใจเล่าเรียน
ผู้ชายผู้ชายนั่ง
ไปนั่งบนหมดแดงเนี่ยมี
ระวังของ พวกมันก็อีกทักทักหัวกัน
ขยันหมั่นเพียรอ่านเขียนวิชาอย่าไปเที่ยว
พี่
มันบ่มีหมดแดง
ใช้ระบบแดง
ยา บวชหนึ่งพรรษาแทนค่าน้ำนม น้ำนมหนึ่งหยดทดแทน เราเคยดื่มกิน แทนข้าวขนมทุกคนหญิงชายเคยใส่ปาก
นั่งไว้เลยว่าจะให้นั่งสบายอย่าให้นั่งลำบาก
ผมก็กินนมเหมือนกัน เราโตมาได้ต้องอาศัยนมแม่ เอ๋
จานเขียนชื่อก็สิสนุก
สายสายสิญจน์
สายสิญจน์ เออมาบ่ทันแล้วดอกเอ้ยพอดีนั่นล่ะ
เอ้ยฟังกัน บุญคุณของท่านสุดจะพันรนา จะหลับมาจะนอนกราบก่อนสามเดียว
ไหว สงกันยังว่าบ่สง
ไปคือ
คนมันหลาย
มีค่าเหลือใคร
เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไป
ใช้จอม
ไปเรื่องมันสูงเลย
ใช้จอมผมบอก
เอาขึ้นแก้วขึ้นได้นะ
จะได้ไร
เขาใส่แล้วเขาใส่แล้ว
ที่ลูกชื่นชมเป็นพระพรหมของมุนีบุตรา บิดรมารดาพระคุณยิ่งใหญ่ ประดุจเทพไทยผู้ให้อินทรีย์
เอาจานเด็กเด้อ
จานเล็กจานสักกะสี
สี
ดังดวงชีวีไม่เหลือเพียง
โอ้ยจะดัง
ห่วงหาไม่สารพัด
น
นอนไปเงี้ยนอนไปเขาไปไปแล้ว
ไปอยู่ตรงไหน
อ้าว อ้าวพนมมือขึ้น
หน้าบกใบใหม่เมื่อกวดออก
กราบสามเทื่อพร้อมกัน
พร้อม
ครับ ไปภาคไว้เนาะอาจารย์เนาะครับ
อยู่ไกลสาธุรัดเอาเลยไหม
เก้านะโมของกันเด้อบัดเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ครับ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับ รับศีลก่อนบ่อาจารย์
มีหลานน้อยคอยชื่นช
มามา มา มา มาเข้ามาเข้ามา
ม
เข้ามา มาคนละอันสองอัน
รักลูกจนสิ้นลมจึงลุกได้ไว้ชารา
อ่ะยก
เราควรกตัญญูตา องค์ศาสดา ท่านทรงตรัสไว้ ผู้ใดกตัญญู รู้ทดแทนคุณบิดรมารดา
น้ำบ่นี่นะ
เลี้ยงดูท่านไว้ใจ
น้ำยาเอาน้ำ
เอา
ใจจะเป็นน้ำ
เอาไปดิอ่ะเอาเอาอยากเป็นเด้อ
ไม่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้นั่ง
อยากเป็น
จับ จับต่อๆกันอยากไปบนเดียวกันหั่นน่ะ อืม
จับต่อๆกัน
อืมจับต่อๆกันเนาะลูกหลาน
เอาจับแขนต่อๆกัน
อืมจิตตั้งใจ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง
อ่า อ่ะกราบพระพร้อมกันบัด ยกมือขึ้น กราบ กราบ
บุญคุณพ่อแม่มากแท้
กราบ
เสียจริง เลี้ยงลูกชายหญิง ตั้งแต่เล็ก จนใหญ่ คอยอุ้มโอเป็นร่มโพร่มใจ ทั้งลูกหญิงลูกชายจงตั้งใจแทน คุณ ว่าผมจะกล่าวเป็นเรื่องราวย่อๆ ว่าผมจะกล่าวเป็นเรื่องราวย่อๆถึงคุณแม่คุณพ่อ ที่ใจการุณ ทั้งสองคนนี้คือผู้มีพระคุณ ให้ความอบอุ่นเกื้อกูลเรามา เป็นลูกผู้ชายจงตั้งใจเล่าเรียน เป็นลูกผู้ชายจงตั้งใจเล่าเรียนขยันหมั่นเพียรอ่านเขียนวิชา อย่าไปเที่ยวซุกซน เป็นคนที่ยาบวชหนึ่งพรรษาแทนค่าน้ำนม น้ำนมหนึ่งหยดทดแทนไม่สิ้น เราเคยดื่มกินแทนข้าวขนมทุกคนหญิงชายเคยใส่ปากอม แม้แต่ตัวผมก็กินนมเหมือนกัน เราโตมาได้ต้องอาศัยนมแม่